ครับวันนี้ที่พ่อสิมา ผัดพริกแกงครับผัดเผ็ดพริกแกงไก่แล้วก็ ใส่บักแตงกวาพี่น้องครับอ้าวมาเริ่มทำกันพี่น้องครับอากาศกระโซกร้อนๆอ่ะ แล้วเขาก็ใส่น้ำมันจักหน่อยพี่น้องครับไม่ต้องใส่หลายน้ำมันนะ เออเพราะว่าไก่มันสิมีอันมันเป็นไก่พันธุ์พี่น้องครับ เขามาเลยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องครับอืม ขอบคุณทุกท่านนะพี่น้องเด้อนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาชมพี่น้องครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับวันนี้มาผัดเผ็ดพริกแกงนะครับน้ำคลุกคลิก ใส่ไก่ไก่ผัดพริกแกงบ่ เออ แล้วก็ ใส่แตงกวาครับพี่น้องครับอ่ะแล้วแล้วฮักกะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับ นี่แบบน้ำคลุกคลิกพี่น้องครับ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก <coughs> เดี๋ยวพักกันเดือดนะเล็กน้อย พัดให้พริกแกงหอมพี่น้องครับ หอมพริกแกงหอมๆจังหน่อย หมาก็หอมบ่ดิหมาก็อยากกินบ่ดิ หอมแล้วครับพี่น้องพอพริกแกงหอมแล้วเขาก็ใส่ไก่ ฮะ ใส่ไก่ ใส่ไก่ลงไป หมากะไรพี่น้องมาเลย ใส่ไก่พี่น้อง ใส่เป็นเตาถ่านเตาฟืนคือเก่าแล้วพี่น้องครับ จะมาใส่เกลือ อ่าใส่เกลือลงไป เฮ็ดแบบน้ำคลุกคลิกพี่น้องครับ ไม่ใส่น้ำมันหลาย เร่งไฟอีกหน่อย บึบๆมาปั๊มไปเลย คลิปบ้านๆพี่น้องครับ บรรยากาศแบบบ้านดอกบ้านหน้าเฮา อ่า แล้วก็จะพัฒนาก็จะใส่เตาแก๊สที่เขาจะคาดก่อเผาปืน เดี๋ยวเสร็จแล้วไว้ เออเตาแก๊สนี่ ไปเข้าไปในเมืองก็จะไปซื้อหัวแก๊สอยู่พี่น้องครับ มันมีอันเก่าอยู่ ไม่ได้ใส่โดนมันก็จะเสียเนาะ นี่ น้ำไปจักหน่อยก็พี่น้องครับ มันแคน มันยาวกะ เบิ้งเป็นคลิปเป็นตอนไม่ได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าผมบ่ได้ตัดคือพื้นเขานะให้จบในคลิปเดียว เป็นระบบใหม่ เขาจะเห็นระบบใหม่ เดี๋ยวผมจะไปฉีกใบมะกรูดลงไปก่อนพี่น้องครับ อ่าจัง มาปรุงรส ค่อยฉีก วันนี้ ผัดพริกแกงเผ็ดๆพี่น้องครับ ส่งเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วพี่น้องครับ ใบมะกรูดลงไปตัดกรดยูริก หอม ใส่หลายก็ได้ใส่หน่อยก็ได้ครับใบมะกรูดพี่น้องครับแต่ว่าใบมะกรูดของผมเนี่ยมันบ่ค่อยฉุนนะนะพี่น้อง เออเป็นพันหอม เป็นใบที่บ้านพื้นเขามาใส่นะ ที่ว่าเอาขายตลาดโอ้ฉุนดี ค่อยผัดพี่น้องครับ อืม เดี๋ยวพานคู่กันนะ อ่านี่ใส่ซอสหอยลงไปพี่น้องครับแบบฉ่ำๆเลย ผมมักใส่นะซอสหอยนางรม อ่าน้ำปลาครับ อ่าใส่ซอสลงไป ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาวพี่น้องครับ ก็ ก็ดูออกมา <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้อง แซ่บคือกัน เออ เออ ไปครับ ผงชูรส น้ำตาลลงไป เอาที่ขาวหน่อยไหม